สวัสดีครับ วันนี้พบกับอาจารย์ป๋ออีกแล้วนะครับ วันนี้อาจารย์ป๋อจะมา present นะครับรถหาเงินเป็นกระบะรีโวหาเงินสร้างรายได้ให้กับพวกเรานะครับ ก็คือกระบะตอนเดียวรีโวนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยคันนี้เลยตอนเดียวรีโวติดตั้งตู้ทึบนะครับ ซึ่งตู้ทึบตัวนี้กำลังฮิตกันเลยทำเป็นโลจิสติกนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกขนส่งไปรษณีย์นะครับ หรือขนส่งของแห้งนะครับ หรือพวกขนส่งขนมเครื่องใช้ต่างๆนะครับ สามารถขนส่งได้หมดเลย เราออกรถไปเพื่อใช้เงินเพื่อใช้รถในการหาเงินหากินนะครับ ก็คือรีโวคันนี้เลย มีให้เลือกทั้ง 2 เครื่องยนต์นะครับ คือเครื่องยนต์ 2.4 กับ 2.8 นะครับ ก็เริ่มต้น 500,000 กว่าบาท ก็แล้วก็ราคาตู้นะครับ ตู้ก็จะมีตู้ทึบให้เลือกตั้งแต่เมตร8หรือ2เมตร2ได้นะครับ ตามขนาดที่ลูกค้าต้องการนะครับ และที่สำคัญก็คือตู้ทึบนี้นะครับ ก็ต่อจากของเราโดยตรงเลยนะครับ บวกราคาขึ้นไปในราคารถ ลูกค้าจ่ายแค่ค่างวดแค่นั้นเองสบายๆนะครับแคมเปญดีๆ ดาวน์น้อยๆ ผ่อนนานๆ แล้วก็ได้รถไปใช้งานหาเงินสร้างรายได้นะครับ สนใจมาติดต่อที่ Toyota Roiet นะครับ ทุกสาขาเลยไม่ว่าจะเป็นสาขาตรงนี้สำนักงานใหญ่นะครับโพนทองนะครับเสลภูมิหรือสุวรรณภูมินะครับ เข้าไปพบกับพนักงานขายของเราได้เลยนะครับ แล้วก็มีให้เลือกว่าถ้าสมมุติลูกค้าขนของหนักบรรทุกของหนักนะครับ ก็มีช่วงล่างให้เลือกนะครับ เป็นเพลาลอยนะครับ เป็นแหนบนะครับ กี่ชั้นกี่ตับได้เลยนะครับ แล้วแต่ว่าลูกค้าจะบรรทุกกี่ตันนะครับ อันนี้คือรถของเรานะครับ แคมเปญโลจิสติกมีนะครับ แคมเปญฟรีดาวน์มีแคมเปญใช้เงินออกรถแค่หมื่นกว่าบาทก็มีนะครับ มาเข้ามาได้เลยนะครับ มา ดูได้เลยนะครับ มาเลือกสรรได้เลยว่าลูกค้าอยากได้รถไปใช้งานแบบไหนในการหาเงินนะครับ อันนี้คือตู้ซิ่งนะครับ ตู้ซิ่งหาเงินสร้างรายได้ให้กับเรานะครับสำหรับรถรีโวตอนเดียวนะครับ